อ่าเอามาตุยค,คิดในคณะอ่าอย่างของผู้คณะโหดเสือออกอ๋อคของผู้คณะอย่างของผู้คณะอ่ามาสุกน้อย e. uh, ่าขอเอามาวางอ่าไปก่อกระเหลาคู่ก่อใจลาดปันนี้ค่ะนะขาของผู้ติ๊ค่ะฮะอ่ายาขอเอาเกลือเอาเกลือมามันนุกเกลือคณะมาสุกเกลือคณะอ่าขาเขี้ยวเขาอยู่นะอ่าอย่าคนุกนุกนุกอ่าสุกน้ำยาอ่ามาวางในื้อปั่นยาขออน้ำน้ำอย่างของผู้คณะน้ำกะทิน้ำอย่างของผู้คณะน้ำเปียงค่ะ เออเอามาขวังมาขวังใสรนื้อหาย่าขอเอาน้ำมันใหม่ๆม่โคตรขนาดอ่ะน้ำมันใหม่ๆมาโคตรเธอมันป้อง้นมาขนาดเฮ้ยเนื้์มือมันแตกอะฮะกำลืนมาขอใส่เนื้อหม้อเออใส่ดีมืดติดจามันวนแรงอาย่าก็ออกมาเอามาเถอเธอเธออายเฮ็ดปอดเฮ็ดปอดขนาดอาย่าก็เอาเคียงมาวางย่าก็เอาไข่มาวางฮะ ลายดอกไข่อ่อนลวกหมอนอาฮีเธอมัอนหยาบเนี่ยน,นะอ่านเลยเอามือเอามือคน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 แล้วก็เอาเครื่องพุ่งรถมาใสา่แล้วก็เอามือคนนะนาาครับเดี๋ยวก็มาโคอืมมาโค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 สูวกับเขาไหมใส่น้เคียงกวางน้ำมันแทะ แล้วก็อมาวางในโคกตาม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 ถ้าเป็นคลิปเดียวดังที่เฮ้ยยำก็เรียกกันเลยคันนั่นนะมันมาเฮ็ดเมนูใหม่เนาะแล้วก็เครื่องแกงมะพอ่าวแล้วก็ใส่น้ำกะทิจอมีฮูมาแทะจอมีฮูเนี่ยนะไปก่อนเลยก่อนปอนคลิปจอมีฮูขนาะดใส่เครื่องปรุงแทงอ่าจอมีฮูมาตึกตังได้งๆเนาะอ่าบะจอมีฮูผมยาวขานาดแล้วก็เอาออ๋อ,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 อมาใส่ในหม้อ อายาคอตักใส่แมเคียงทางกำโดยจ้าวกระนาดได้ก้อครับนี่จึงเห็อกคอมเมนต์มาอะยรขนาดยาคามาโอ้ล็อกลายมันแต่ตีว่างัน่นกำลึกม,มาก็ใสน่น้ำนุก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 เข้ากันยอดดีแีเท่ยงเอาขนมปังมาเอาผักกัดอันนั้นมาอายาคอเอาเนื้อเอาขนมปังมาตีทาง,งกำเอออายาคอเอาอยางกมุขนะ มาเสนน่งาอย่างมอขะนะอก็เอาขนมปังเข้ามาใส่ยก็เอาอันจิมมันตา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 เอาหนุกนุกนกนุอันหลเพื่อเฮ็ดขายได้ขาดเพนั่นน่ะนะอก็มานุกนุกอย่างขมูขะง่ายอย่างมูขนั่นอ่หลนุกนุกนะเอามาครูทั้งกลอ่ะหลอย่างขมูขะนะปุุ๊ลุย พุกตุ้ยโคกับโคมาเออนะยาวอะแล้ว,วมาตดอกไข่ใส่แก้วทางกำเข้าตีค,ค,ค,คือขนาดอะแล้วก็โคนคนโคนคนอ่าโหลกอกมึงกอบมึงมักคูออกเข้าตั้งไข่มกักูคทางกําโอโหลอกลายเห็ดเขาพัดมาเพื่อเห็น,ยน,นะนะหยาบเป็นนั่นนะฮะว่ะเออแล้วก็นั่นมักคูลอดทางกา ดอกไข่ใส่เขาน้ำมอวัยยากก็เดี๋ยวคณะตึกตีใสนื้อกว่าไข่ตึกมาคุ้นๆรอบกันแถวตักขอเนื้อมอคุ้นรอกันแถวแล้วก็ตักมาใส่เนื้อหวัดแลยวก็ขมุนมาแล้วก็อันนั้นโคมาแอยวก็มาวางใส่นื้อปานไหนไหนคณะมีนูแห่งเดิมหูคนะอ่าแต่กอเขาหูกอเขาเม่นไปเวลาปันอินคณะกอไข่คู่ตีขาวขาวของหูคณะขาวกอมาฮิดคีปก็หนังด้วยคณะนัมีกคขาของหนัก็ตั้งเนอ ด้วยกัดด้วยมากก็แอบหวานอยู่คนาดนะอ่าแต่กอก็หลายคู่ก็ขอมินงไม่ด้วยไรก็หลายใครกินก็จำยิงเฮ็ดด้วยในขนาดนะ,ะนะอ่าอย่าลืมโอมีหูปลาขนาะดด้วยกัดด้วยมากก็อ่าไปอย่าหนมอิดดีเกอรีคนาดนะปวดหวัวดิดคะนะีขนาะอ่าแต่รีพว่ลำแต่ลำพ่รีมนังะะนงนะ่วงว่าคขนาดเนาะก็อย่าลืมคอม,มิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยมึงปะะนะ้าขนาดหมายส่งค่ะ